สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ และถ้าใครที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ที่คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยเนาะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะคะ ก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยนะเลื่อนหาเป็นเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันต่อได้เลย เมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ 100 นะคะ เราก็ให้ไปเลย 200 เนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 32 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 14 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% กันเลยเนาะ บริการต่างๆของทางเว็บไซต์ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter TikTok Discord Snapchat นะคะ หรือ Telegram ก็มีให้ด้วยเนาะ สามารถที่จะมาเลือกดูบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็ลองเข้ามาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ ไว้เร่งออเดอร์ของตนเองเนาะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เลยนะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะคะ เกินกว่าปกติ หรือว่าการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหากันได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้เลยค่ะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 30 ถึง 5% กันเลยเนาะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ รับรองว่าถูกใจกันแน่นอนเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะยอดของเราอยู่ที่ 133 คนขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ จากเมื่อกี้นะคะเป็น 133 คนก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 141 คนแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยอดของเราก็จะค่อยๆทยอยขึ้นนะคะให้นะคะ แบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะผู้ผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ